สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีพฤษภดูดวงช่วงปีใหม่ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด มาดูกันสิครับว่าดวงดาวในช่วง สามสิบ ธันวาคมถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด นี้ในเรื่องของงานเงินความรักตัวเลขโชค และเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจจะเป็นอะไรกันบ้างรับชมรับฟังได้เลยนะครับ มาดูในเรื่องแรกกันก่อน ก็คือเรื่องของตัวตนของชาวพฤษภ แม้ว่าคุณอาจจะเจอภาวะภาวะพะวงในงานในสิ่งที่คุณทำอยู่ ไม่รู้ว่า ความมั่นคงของสิ่งที่คุณทำอยู่เนี้ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหน ด้วยภาวะแวดล้อมที่มันดูมีอุปสรรคและมีปัจจัยลบต่างๆแต่มีหมดนั่นเอง แต่แต่สิ่งที่เป็นข้อดีของชาวพฤษภก็คือเวลาคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมักจะได้ข้อคิดดีๆหรือคำปรึกษาดีๆจากคนรอบข้างของคุณอยู่เสมอ มันจึงทำให้พลังบวกเหล่านี้ช่วยกระตุ้นและทำให้คุณผ่านพ้นเหตุการณ์ที่คุณคิดว่ายากลำบากไปได้ทุกคราวไปนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของจิตใจของชาวพฤษภ จิตของคุณมีความสมดุลในตัวเองสูง ชอบในการคบค้าสมาคมไปทั่ว รู้จักคนเยอะเป็นคนที่มีความหวังโดยตลอด และมองว่าแนวโน้มบางอย่างอาจจะไม่ค่อยถูกใจคุณนัก หรือคุณรู้สึกว่ามันมีหนทางที่มันตีบตันแต่คุณก็มักจะไม่คิดเยอะให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปอนาคตยังไม่เกิดมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดคุณต้องคิดอย่างนี้ประมาณนี้นั่นเอง และแม้ว่าสิ่งที่สร้างความ กังวลใจให้คุณเนี่ยคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ ด้วยเสน่ห์ของคุณและคนรอบข้างของคุณคอยให้คำปรึกษาช่วยเหลือ มันจึงทำให้คุณไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวแต่อย่างไรเลยและมักจะมีพลังงานบวกมากระตุ้นจิตใจทำให้คุณผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปได้นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานกันบ้าง การงานที่คุณทำอยู่นั้นคุณมักจะรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะยึดเป็นหลักได้ในอนาคตสักเท่าไหร่ปริมาณความต้องการในอนาคตนั้นมันดู drop ลงไป หรือเสื่อมความนิยมลงไปเมื่อเสน่ห์ในการบริการหรือพลังในการขายตัวมันเองเนี่ยของสินค้าที่คุณทำอยู่เนี่ยมันน้อยลงไปเนี่ยคุณจึงต้องพยายามที่จะทำให้ เกิดภาวะที่มันมีเสน่ห์มากขึ้นในสินค้าและบริการของคุณเพื่อยืดสถานการณ์เนี่ยให้มันขายตัวเองได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ที่การของคุณก็อาจจะหาคำปรึกษาดีๆหรือมีกุนซือกูรูดีๆเนี่ย มาช่วยทำให้ยอดขายของคุณดีมากยิ่งขึ้นธุรกิจของคุณมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และคุณจะทำได้ดีขนาดไหนและประสบผลสำเร็จขนาดไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเบสิกของคุณเนี่ยดีขนาดไหนและคุณรู้จักที่จะปรับปรุง เปลี่ยนแปลง องค์ความรู้ที่คุณสะสมมานานเนี่ยเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์โลกเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันที่มันแปรผันไปอย่างรวดเร็วเนี่ย ได้ดีเพียงใด ชี้ช่องโน้มน้าวให้กลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยหรือกลุ่มที่เป็นเป้าหมายของคุณเนี่ยที่ยังไม่เคยใช้บริการของคุณเนี่ยหันมาใช้บริการของคุณ ให้มากยิ่งขึ้นให้เขารู้สึกว่าเป็นปัจจัยสี่เป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตประจำวันที่พวกเขาจะขาดไม่ได้ก็เท่านั้นเองยิ่งคุณทำได้ดีเท่าไหร่เนี่ย ยอดขายของคุณหรือสิ่งดีๆของคุณ ก็จะมามากขึ้นนั่นเองแล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้อุปสรรคหรือปัญหาความตกต่ำต่างๆเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยลดน้อยลงไปและมีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆ ปัญหาที่เคยยุ่งยากมากๆเนี่ยและแก้ไขได้ยากเนี่ยให้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินของชาวโคกันบ้าง คุณไม่ค่อยจะไว้วางใจมากนักกับรายได้ของคุณที่คุณทำมานานเนี่ย ด้วยปัจจัยลบลบด้านเนี่ยคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอย่างไรต่อไปในอนาคต คุณไม่รู้ว่าในอนาคตของคุณเนี่ย มันจะฝากความหวังไว้ได้อีกขนาดไหนนั่นเองด้วยกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเนี่ยหายากมากขึ้นและกลุ่มลูกค้าเดิมๆเนี่ยถดถอยในกำลังซื้อมากยิ่งขึ้น มันจึงทำให้คุณต้องเหนื่อยในการงัดกลยุทธ์โปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ตะลุยมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ของคุณก็คือ เงินหมุนระยะยาวของคุณต้องอยู่ในเกณฑ์ที่รองรับความเสี่ยงที่จะมาทุกสถานการณ์ได้นั่นเอง หากคุณทำให้เงินเก็บระยะยาวของคุณเนี่ย มีสภาพพร้อมที่จะรองรับความเสี่ยงต่างๆได้ดีเนี่ย คุณก็สามารถที่จะใช้ชีวิตในเรื่องของการเงินในยุคนี้ได้อย่างสบายตัวสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง รวมถึงหากคุณสามารถใช้มรดกตกทอด ได้วิชาความรู้ดั้งเดิมที่คุณได้รับการสืบทอดมาแต่โบราณเนี่ย ประยุกต์ปรับปรุงให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นกับเทรนด์ในอนาคตเพื่อจะได้เอาชนะคู่แข่งได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย คุณก็สามารถที่จะสร้างเงินสร้างกำไรที่ดีๆเนี่ยจากตัวนี้ได้เช่นกันนั่นเองซึ่งข้อแตกต่างระหว่างความรวยกับความไม่รวยเนี่ยของชาวพฤษภเนี่ยมันอยู่ที่ว่าองค์ความรู้ในการใช้เงินองค์ความรู้ในการต่อยอดทางการเงินของคุณเนี่ยรวมถึงองค์ความรู้ในความคิดในการศึกษา ระยะยาวของคุณเนี่ยคุณมีไอเดีย คุณมีมุมมองคุณสะสมสิ่งดีๆเนี่ยเหล่านี้ มามากน้อยขนาดไหนคุณรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ดีขนาดไหนเนี่ย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต่อยอดทางการเงินของคุณนั่นเองและจะเป็นตัวชี้วัดความรวยหรือไม่รวยของคุณหรือรอดไม่รอดของคุณอีกด้วย แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวพฤษภคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณสามารถที่จะได้เรียนรู้และเอาชนะจุดอ่อน ของคุณให้ได้เร็วที่สุด และสร้างความเข้มแข็ง ด้วยความคิดการต่อยอดทำให้เกิดความ ไหลลื่นลงตัว ในการทำงานในการหาเงินร่วมกับคนอื่นได้อย่างสบายๆอีกด้วยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคุณอยากให้จุดที่เคยมีปัญหาเนี่ยของคุณเนี่ยผ่านพ้นไปได้และกลายเป็นความเข้มแข็งของคุณหรือกลายเป็นว่าคุณไร้จุดอ่อนมากยิ่งขึ้นอาจจะทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองในมุมถัดไปมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ช่วงนี้คุณมักจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าไม่ค่อยพออกไม่ค่อยพอใจกับการแต่งบ้านของคุณไม่ค่อยพอใจกับสภาวะแวดล้อมรอบบ้านสภาวะแวดล้อมที่อยู่อาศัยของคุณสักเท่าไหร่คุณมองว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนู่นปรับเปลี่ยนนี่ ให้มันดูสบายตามากยิ่งขึ้นให้มันดูสบายใจมากยิ่งขึ้นให้มันดูเหมาะสมมากยิ่งขึ้น เพื่อความรักของพวกคุณจะได้ดูดีมากยิ่งขึ้นและเป็นครอบเป็นครัว มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้มักจะมีการเปลี่ยนแปลงเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเปลี่ยนแปลงของตกแต่งในบ้านหรือมีการเดินทางบ่อยมากยิ่งขึ้นและสิ่งที่ต้องพึงระวังไว้สักหน่อยสำหรับความรักของพวกคุณก็คือบางครั้งเนี่ยคุณดื้อจนเกินเหตุดื้อจนเกินไปหรือเจ้าเหตุเจ้าผลเจ้าความคิดมากจนเกินเหตุ และมักจะจับผิดเก่งจนเกินไป แบบนี้ควรจะลดละเลิกเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกทั้งช่วงนี้ควรจะยึดคุณธรรมประจำใจให้มากขึ้นมีจริยธรรมในการใช้ชีวิตในการครองเรือนให้มากยิ่งขึ้นเพื่อความผาสุกใน ชีวิตคุณนั่นเอง แต่ข้อดีในความรักของพวกคุณก็มีเยอะเช่นกันนะครับก็คือ คุณมีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวคุณเองคุณมักให้ความช่วยเหลือคนรอบข้างไปอย่างดีมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีและมีการแลกเปลี่ยนความคิดพลังงานดีๆการให้แรงใจดีๆต่อกันและความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่ชาวพฤษภปรารถนาต้องการคำตอบก็คือคุณอยากให้ความรักของพวกคุณเป็นแบบเปิดเผย จริงใจต่อกันใจกว้างและมีเป้าหมายในชีวิตไปในทิศทางที่มันสอดคล้องกันนั่นเอง มีความชอบไม่ชอบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเนี่ย ไปด้วยกันได้ประมาณนี้นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคได้เด่นสำหรับชาวพฤษภก็คือเลขหนึ่งเลขแปดและเลขสี่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีพฤษภดูดวงช่วงปีใหม่ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ